สวัสดีครับผม <coughs> สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผมใครเข้ามาแล้วก็ฝากทักทายได้นะพี่นะ พิมพ์อะไรขึ้นมา ทักทายกันได้เลยนะครับเนาะ ยังไงผมฝากกดไลค์ด้วยนะครับฝากกดถูกใจให้หน่อยนะครับเนาะ ฝากกดถูกใจให้หน่อยเด้อ มีพักเก่าเยอะอยู่พี่ อันนี้ดาว เก่าอยู่นะ ดาว อันนี้ผ้าเนื้อชินพี่ ผ้าเนื้อชิน เก่ามากอันนี้เก่าสวย อ่ะมาแล้วนะครับ6ท่าน นะครับผมเดี๋ยวเริ่มเลยเนาะ เอา6ท่านนะครับมาแล้วเริ่มกันเลยนี่พี่เปิดเหมาให้เลยเนี่ยชุดแรก2องค์หลวงพ่อคูณ กับพระรอดนะครับ หลวงพ่อคูณกับพระรอดพร้อมเลี่ยมนะมาพร้อม ตะขอเกี่ยวนี่นะครับเนาะ เอานี่นะพี่คู่นี้เอา180เปิดแรกก่อนประเดิม เอา180 บาทก่อน พี่อะไรเนี่ยชัยนรงค์สวัสดีครับ พี่ชัยนรงค์นะครับพ่อเงิน อันนี้ผมเอา180ด้วย หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินเอาองค์ไหนเนาะ พ่อเงินเมื่อกี้ เอาไปวางไว้ไหนแล้ว นี่แหละมั้ง น่าจะเป็นองค์นี้มั้งเนี่ย พ่อเงินองค์นี้เอาไป300พี่เก่าๆเลย เก่า อ่ะ สภาพนี้เลยพี่ สภาพดีอยู่นะเก่ามาก300นี่พี่หลวงพ่อคูณปริสุทโธ หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ เอ๊ะทำไมกล้องไม่โฟกัสวะ
ดึงลายอะ
หลวงพ่อคูณปริสุทโธพี่มีอยู่2เหรียญนะครับ นี่ เนี่ยพี่เอาเหรียญละ200แล้วกันเอาเหรียญละ200มีอยู่2เหรียญ เหรียญละ200พี่ชอบเหรียญไหนบอกนะ1 2นะครับพ่อคูณ สวัสดีพี่ๆทั้ง15ท่านนะครับฝากกดถูกใจด้วยนะพี่นะเดี๋ยวมันจะไม่มีข้อความขึ้นมา มันจะไม่เด้งสวัสดีพี่ประสิทธิ์ครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะพี่เด้อฝากกดไลค์ด้วยเด้อ รบกวนด้วยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ ทักไลน์ผมรบกวนนี่นะครับไลน์แอดนำโชค569T ผมปักหมุดให้แล้วนะ ผมปักหมุดให้แล้วเด้อ นะ ปักหมุดให้แล้วนะครับผม สวัสดีครับภาพชัดเสียงชัดพี่สุรเชษฐ์นะครับพี่สุรเชษฐ์สวัสดีครับ อ่ะไปกันต่อนะครับเนาะเมื่อกี้ไลฟ์ไปแล้วนะ
พี่ประสิทธิ์
สอง พี่อะไร พี่ประสิทธิ์ใช่ไหม ใครเข้ามาแล้วผมรบกวนด้วยนะครับพี่กดถูกใจให้หน่อย นะครับเนาะ ต่อไปเลยนะครับ เดี๋ยวมันคอมเมนต์ไม่ขึ้น นี่
สวัสดีพี่สันติ
โอ้โหพี่สวัสดีพี่สันติครับ โคตรสวยอะ พบปานขี่ไก่นี่นะครับ มีอุดนะนี่ข้างบนนี่ อยู่ในกรอบสแตนเลสอย่างดีเลยเห็นไหมครับกรอบสแตนเลสพุกเลย เอาไป300องค์นี้ขอประเดิมหน่อยพี่300มาใครจะประเดิม พี่ลองประเดิมดูพี่คนแรก
หนาวบ่น้อ <laughs> หนาวอยู่
<laughs> หนาว
แต่ว่าเป็น
ตอนนี้เริ่มร้อนแล้วครับ
ร้อนร้อนหนาวหนาว
เริ่มร้อนๆหนาวๆอากาศแห้งๆไงไม่รู้ ต่อไป พี่อันเนี้ยสวยจริงเนี่ย สวยนะ ดูดิ300ชอบก็ปิดได้นะถ้าชอบปิดได้นะ ตลับดีตลับพุก ต่อไปเลยนี่ใครชอบของแบบสวยๆงามๆพี่ โอ้โหนี่พี่องค์สีดำนะครับ มีเพชรพร้อมเลยรอบไปเลยนะครับนี่ราหูอมจันทร์ นี่นะครับเอาไป นี่
ปิดพร้อมพ่อเงินด้านบน
นี่
คืออะไรปิดพร้อมพ่อเงินด้านบน450
ปิดพร้อมพ่อเงิน300 450โอ้โหอย่างถูกเลย เอาเปิดประเดิมไม่เป็นไรนะครับเอาถือว่าประเดิมนะผมลดให้อย่างเยอะเลยนะ เนี่ย3อันนี้ก็3มัน600แล้ว
สวัสดีพี่คำตา
450นี่ถือว่าลดเยอะนะเอา จัดให้ ขอบคุณครับผม เปิดแรกไปแล้ว เปิดแรกไปแล้ว ต่อไปเลย พี่คำตาสวัสดีครับ เนี่ยครับ องค์ดำนะครับเนาะ สุดสวยเลยนะครับพี่ สร้างโรงพยาบาลสงฆ์ด้วยนะ นี่ ทุ่งเศรษฐีนะครับ ทุ่งเศรษฐีนะ เอามันเป็นที่ล็อกแบบนี้เนี่ยพี่นี่ล็อกใช้ได้นะยังดีอยู่เลย เอาไป200นะครับ สุดสวยเลยพี่สุดสวยเลย200เจ๋งนะครับเนาะเดี๋ยวผมวางไว้นี่ก่อนเด้อหลวงพ่อจตุคามรามเทพนี่วางโชว์ข้างบนเลยสวยจัด ต่อไปนะครับผม ต่อไป อันนี้หลวงปู่ดูวัดสแกนะครับเป็นผงจักรพรรดิหลวงปู่ดูหลวงตามาสร้างนะ แต่เป็นผงจักรพรรดิหลวงปู่ดูอันนี้ผมเอาแค่50 บาท เอาแค่50 บาท ผงจักรพรรดิหลวงปู่ดูวัดสแก ต่อไปนะครับผม รายการนี้พี่นี่ยังสวยเห็นไหมครับ เป็นพระพุทธหลวงพ่อโสธรกระเบื้องโบสถ์พร้อมตลับสแตนเลสนะนี่พร้อมใช้เนี่ยเอาไปแค่150 บาทพี่นี่เปิดถูกมากเลยนะครับเนี่ย150 บาทประเดิมกันนะครับ150 บาท ต่อไปนะครับผมต่อไปผมมีของดีมาแบ่งนี่พี่อนุสรณ์100 ปีสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับสมเด็จ100 ปีนะออกปี15นะนี่พี่เล่นกันกี่บาทไม่รู้ผมเอา 1,500 ผมเอา 1,500 เล่นกันกี่หมื่นไม่รู้มาพร้อมกล่องมาพร้อมกล่องไม่รู้สวยหรือไม่สวยนะครับเอา 1,500 เจอใครเป็นเซียนสมเด็จ100 ปีนะครับเนี่ยจัดเอาได้เลยนี่ข้างหลังนี่เป็นรอยแบบนี้เนี่ยเห็นไหมตามตำราเลยนะแต่ผมว่าจะเอาไปเลี่ยมใช้อยู่ถ้าว่าคืนนี้ไม่มีไปไหนนะต้องเลี่ยมขึ้นคอ
สวัสดีพี่กฤษดา
สวัสดีพี่กฤษดาครับผมวางข้างบนนะครับเป็นผ้าสวยเอาละผมเปิดให้แล้วนะพี่นะใครสนใจก็ปิดเอาครับถ้าไม่ปิดก็ไม่เป็นไรอยู่นี่ <laughs> เก็บไว้เหมือนเดิมต่อไป ต่อไปนะครับผมนี่เลยพระเก่าๆทั้งนั้นแหละครับวันนี้ ขุนแผนสองหน้าเป็นเนื้อชิน นะครับมีซุ้มเรือนแก้วเห็นไหม ขุนแผน เนื้อชินนี่เอาไป150 บาทพอ150เป็นสองหน้านะครับ ถ้าชอบแนวนี้ก็ปิดเอานะครับเนาะ150พี่คนเหนือสวัสดีครับอ่ะ150พี่คนเหนือจัดไป150
ข้อความที่คนเหนือคือไม่ขึ้นวะ
พี่คนเหนือ150ครับพี่จัดให้แล้ว สุดยอดมากองค์นี้สวยจริง รายการต่อไป รายการต่อไป วัดท้ายน้ำหลวงพ่อเงิน โอ้โห สุดจัดพ่อเงินนี่เอา100 เดียวพอ วัดท้ายน้ำพี่ รับประกันว่าสวย พี่ไพจิตรสวัสดีครับพี่ อย่าลืมกดถูกใจเด้อพี่เด้อเดี๋ยวคอมเมนต์ไม่ขึ้นกดถูกใจหน่อย
พี่คนเหนือกดถูกใจให้หน่อยคอมเมนต์ขึ้น
พี่คนเหนืออย่าลืมกดถูกใจด้วยพี่คอมเมนต์พี่มันจะไม่ค่อยขึ้นแล้วเนี่ย
เครื่องเดียว
ขึ้นแค่นี้ นี่นะเอาไป100พี่วัดกดทักทายมาพี่ไพจิตร นี่ สวัสดีครับพี่ทุกท่านเลยนะครับเนาะ ฝากกดถูกใจให้หน่อยเด้อ ต่อไปนะครับผม ต่อไปนะครับต่อไปนะครับ รายการนี้อีกแล้วพี่หลวงพ่อปานพี่ดูดิ ที่อุดนี่นะครับเป็นสีแบบนี้เลยเห็นไหม นี่ นี่ เห็นไหมครับ อุดมวลสารอย่างดีเลยนะอันนี้เอาไป200จบ ปิ๊งเลยพี่200จบปิ๊งเลย สวยจัด200 บาท200 บาท ต่อไป รายการต่อไปนะครับผม นี่เลยหลวงปู่ทวดเม็ดแตงเหรอเขาเรียกอะไร ใช่ไหมใช่เม็ดแตงไหมพี่ กระไหลเงินนะครับ เป็นงานกระไหลนะครับเนี่ย สุดยอดมาก มาพร้อมนี่เลยนะครับ กระดาษแบบนี้นะ นี่ ของออกจากวัดมาแบบนี้เลยพี่ เอาไป100 เดียว ที่จริง200-300นะครับนี่เอา100 เดียว เม็ดแตงสภาพดีนะ ถือว่าสภาพดีเลยนะเพราะว่าไม่ได้เอาออกจากถุง
ประสิทธิ์
พี่ประสิทธิ์อ่ะ1 สุดๆ100
เท่าไหร่
บาทองค์นี้สวยสวยจริงพี่100 บาท สวยจัด รายการต่อไป ไปต่อ สมเด็จพร้อมเลี่ยมเนี่ยพี่ เอาแค่ โอ้เดี๋ยวนะส่องก่อน โอ้ รายการเนี่ย เอา100พอ แบ่งให้ พี่ดูเนี่ยมวลสารเน่าๆนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ย <coughs> เอาแค่100เดียวพอ สมเด็จ ดูดีอยู่นะนี่สมเด็จอีกแล้ว นี่ก็ใช้ได้นะครับเนี่ย เนี่ย สมเด็จอะ เอา100เดียว สมเด็จเอา100เดียว ต่อไปใครจะเอาเครื่องรางบอกนะ เครื่องรางก็มี นี่พี่ อันนี้เอาไปทำเป็นสร้อยแขวนได้ นะครับ เอาไปทำเป็นสร้อยแขวนพระได้เลยนี่ก็สวยอยู่นะนี่ อันนี้เป็นหนังนะครับเนี่ย เป็นหนังวัวหรืออะไรนี่แหละ นะครับเป็นหนังกองเพลหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง เอามาทำเป็นวัตถุมงคล นะครับ มีไว้ก็จะโด่งจะดังมีชื่อเสียงเป็นในภายภาคหน้าอะไรประมาณนี้พี่ นี่ข้างหน้า นะครับ เนี่ยผมเอา100เดียวพอ นะ เอา100เดียวนะอันนี้ สวยจริงพี่ สวยจริง ต่อไปนะครับผม อ่ะ นี่นะครับหลวงพ่อโสธร นะมีอยู่ทั้งหมด4องค์ นี่นะครับ แบบนี้เลย นี่มี5องค์พี่เอาไป200พี่มี5องค์ อันนี้เป็นเข็มกัดนะครับ นี่เอาไป200อย่างงามพี่สวยจริงทุกองค์
พี่คนเหนือ100
อ่ะพี่คนเหนือ พี่คนเหนือ100 100หมายถึงสมเด็จนี่เหรอ100เนี่ย เอาไปพี่ อันนี้เอาไป200นะครับ
สวัสดีพี่พรณภา
พี่พรณภาสวัสดีครับพี่ ฮะ สวยจริงทุกองค์สวย
คนเหนือเครื่องราง
อ๋อเครื่องรางเครื่องรางเอาพี่เครื่องราง100 100เอา200พี่เดี๋ยวผมหาอะไรให้อีก เอานี่นะ นี่เก่าๆเนี่ย200เนี่ยพี่200 บาท ถูกจัด อันนี้คืออะไร เอาเนี่ยพี่1 2 3 4 5 6 7เดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6 7 องค์200 7 องค์200กำลังรอ คนปิดอยู่ เอา200พอ แสดงว่าไม่มีสายทางนี้มา ต่อไปนะครับผม ชอบรายการไหนพี่ถามนะ ถามได้เลย ถ้าว่าผมไลฟ์ไปแล้ว แล้วก็ผ่านไปแล้ว แล้วมัน สงสัยอยากได้ก็ลองสอบถามดู อันนี้ผมก็สงสัยว่าเป็นอะไรนะครับ มีลักษณะแบบนี้ เป็นไม้มงคลอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมั้ง เป็นเครื่องรางประเภท อะไรสักอย่างหนึ่ง มองไม่เห็นซะด้วยนะ เดี๋ยวผมแกะดูดีกว่า ก็สวยดีอยู่นะ เขาก็เลี่ยมมาใช้อย่างเงี้ย แป๊บหนึ่งนะพี่ แกะดูไปเรื่อยๆนะครับ ใจเย็นเด้อ ไลฟ์ไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ใครเห็นรายการไหนชอบก็ปิดได้เลยนะพี่ ปิดได้เลย แกะยากเหมือนกัน โอ้ น่าจะเป็น ลักษณะนี้เขา น่าจะเป็นเขานะครับ เอ๊ะ เขาหรือไม้วะ แปลกๆพี่ ของแปลก ของแปลก เอา100เดียวแล้วกัน เอา100เดียว น่าจะเป็นเขามั้งเนี่ย โอ้ อย่างแน่นเลยพี่ ไม่เอาออกนะ มันเก็บยาก
พี่ไพจิตรปิด
พี่ไพจิตรนะ เอา100เดียวพอ มันแน่นผมเอาออกไม่ได้ เดี๋ยวมันเก็บไม่เหมือนเดิม สวยดี สวยดีอยู่ ของแปลกดีพี่ เก่าๆแปลกๆ100เดียวพอ พี่ไพจิตรนะครับเนาะ100 บาท ต่อไปนะครับผม ท้าวเวสสุวรรณโน อันนี้ก็เก่านะ เก่าเข้มขลังมาก เก่าจริง ท้าวเวส เก่าสุดๆ เอาไป200 บาทพอ ท้าวเวสสุวรรณ200 บาทนะครับ200 บาทท้าวเวส นี่ อันนี้ก็เก่าแปลกๆ ลักษณะเหมือนพระนะเนี่ย แต่ว่ามันแอ่นๆแบบเนี้ย เขาเรียกอะไรไม่รู้ แล้วเขาเจาะรูด้วยนะ เป็นเนื้อดิน หรือว่าแด้ก็ไม่รู้ เป็นเนื้อดินนะพี่ เป็นคด เป็นคดหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่ามันเป็นลักษณะเหมือน เป็นรูปคนหรือรูปพระเนี่ยข้างในนะ อันนี้ก็100ของแปลก ไม่รู้จัก เอา100 เดียวพอ ของแปลกๆพี่ ของแปลกๆ เอาแค่100 เดียวนะเอาพี่อะไรเนี่ย
เติมสิน
พี่เติมสินนะ100 บาทพี่
เติมศักดิ์
เอาไป TOEM เนี่ยพี่ นั่นแหละ
พี่เติม
นะครับเนาะ เอาไปเลย100 เดียวพอ100 เดียว100 เดียว100 เดียว นี่พี่พิเศษอีก1ชุดนะครับเนาะ
เท่าไหร่เนี่ย100
100 เดียว นี่ครับพี่ พระเก่ามาก พี่ดูข้างหลังนะ สวยไหม นี่ เนียนกิ๊บ สวยจัด นะครับผม เนี่ย สวยจริงๆ เนี่ย3 องค์นี่นะพี่ พระเก่าจริงเนี่ย200เด้อ3 องค์เอา200เก่ามาก3 องค์เอา200องค์ใหญ่นะ3 องค์นี้เอา200เดี๋ยววางไว้อย่างนี้นะ
พี่ไพจิตร
พี่ไพจิตรนะ ไป พี่
เท่าไหร่เนี่ย
200พี่ไพจิตรได้ไป เก่ามากพี่ ชุดนี้เก่าจริง อลังการงานสร้าง ไปกันต่อนะครับ ไปกันต่อ พระกิ่ง พระกิ่ง สุดสวย นะครับ พระกิ่งสุดสวย พระกิ่งรายการนี้เอา200พอ แบ่ง200 บาท พระกิ่ง พระกิ่งพี่ สวยมากๆนะครับเนาะ สวยจัดเลยนะเนี่ย เอาไปแค่200 บาท200 บาทนะ นี่200 200นะพี่200จริง อันนี้มีใครจะเอาไหม เปิดไว้150อ่ะแถม2องค์เลย150 บาทจบ150 บาทจบเลยเอาหลวงปู่ดูไปอีกองค์หนึ่งแล้วกันเอา150 บาท3องค์ หลวงปู่ดูด้วยนะ150 บาทนะเนี่ยพี่51คนดูนะครับ ยังไม่มีคนกดถูกใจให้พอ20เลย ต่อไป ต่อไปต่อไป ท้าวเวสสุวรรณ เป็นแบบนี้นะครับ นี่ ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณเอา100 เดียว กิ่งเล็กๆ100
กิ่งเล็กๆ150ได้ไหมครับ
กิ่งเล็กๆกิ่งเล็กๆกิ่งเล็กๆอ๋ออันนี้เหรออันนี้เหรอพี่ อันนี้ใช่ไหมครับ150 บาทเอาไปดิพี่เอาไป ถ้าใช่กดมาพี่150 บาท ถูกมากๆนะครับ ต่อไปเลยนี่เดี๋ยวผมจัดพระเลี่ยมให้นะแบบนี้เลยพี่แบบสวยๆเลยสวยๆเลยพระเลี่ยมนะ นี่พี่อ่ะนี่นะครับ พี่ดูได้นะสวยไหม นี่นะครับ3องค์นะพี่เอาไป200นี่3องค์เอา200สวยทุกองค์เลยเลี่ยมใช้ได้เลยนะ เอาไปใช้ได้เลย นี่ นี่ นี่200 3องค์นี่200 บาทถูกไหม เดี๋ยวส่องให้ดูนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นกระไหลทอง เนี่ยเหรียญเศรษฐีกระไหลทอง เนี่ยพี่200 บาท3องค์เนี่ย องค์นี้ยิ่งหน้ากากนะเนี่ยเห็นไหม เป็นงานหน้ากากนะครับนี่อาจารย์แก้วนะ สุจินโน เหรียญเศรษฐี มีโค้ดมีอะไรนะสกลนคร3องค์นี้200พี่ ไม่โดนใช่ไหม ถ้าไม่โดนก็ รายการต่อไป รายการนี้เป็น ไหนหลวงนะครับนั่งบัลลังก์อันนี้กระบี่ยาว ใช่ไหมใช่อันไหนเขาดูอันไหนวะนี่ อันนี้สวยพี่ สวยจัดเลย เอาไป200 บาท เปิดให้ นะครับ เปิดให้เลย อันนี้หลวงปู่ทวดเนี่ยนะ ปู่ทวดนี่เอาไป100 เดียวพี่100 เดียว ภาพถ่าย2องค์